สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันทุกคนเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะเอาวันนี้แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ขบวนที่
Okay.
192 นั่นเองนะจ๊ะเอาพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะพวกแกนะวันอาทิตย์4ทุ่มครึ่งไปที่เอติฮัด <laughs> เอติฮัดสเตเดียมของเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะ จะเปิดบ้านดวลกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญนั่นเองสลับฝั่งแล้วแต่ก่อนนะยูไนเต็ดรำคาญซิตี้ตอนนี้ซิตี้รำคาญยูไนเต็ดแล้วเพราะยูไนเต็ดมันตกต่ำช่วงนี้นั่นเองนะอ้าวซิตี้เนี่ยชนะ4เสมอ1ไว้พวกแกจาก5นัดหลังสุดก็ถือว่าไม่แพ้ใครเลยส่วนยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยเนี่ยเหมือนจะแกว่งๆแต่5นัดหลังสุดก็ไม่น่าเชื่อนะชนะ4แพ้เกมเดียวนะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเอาทีนี้ head to head 5 นัดหลังสุดจะดำไปหามาเนี่ยซิตี้ดีกว่าชัดเจนพวกแกชนะได้
Okay.
4 แพ้ยูไนเต็ดแค่เกมเดียวแล้วนัดแรกที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดยูไนเต็ดก็โดนอัดไป 3-0 แบบที่ซิตี้มันแบบไม่เอาแล้วเล่นเคาะไปเคาะมา
Okay.
ปิดสกอร์ตรงนั้นไปนั่นเองนะเอ้าดูตัวเล่นที่ครับจะลงสนามหน่อยซิตี้วันนี้เนี่ยนะก็จะเป็นพวกโรบินดีอาสนะโรดรีเควินเดบรอยน์เนี่ยก็ในกระเทยแล้วก็เออร์ลิงบราวฮาลานนั่นเองนะจ๊ะสำหรับซิตี้และส่วนแมนยูไนเต็ดนะราฟาเอลเดอะแชมป์โลก 2018 วารานนะจ๊ะเล่นร่วมกับวิกตอร์เดอะถอยลินเดเลฟในเกมรับตรงกลางเนี่ยก็ต้องใช้คู่เดิมนั่นแหละนะพี่บ่าวเกษมวิโรจน์กับคอบบี้เดอะความหวังใหม่ไมนูและตัวรุกก็เป็นบรูโน่เดอะยูเฮ้ยแฟร์นานโฟคิงกองหน้าตัวเป้าซึ่งก็ไม่รู้ว่ายังไงเพราะล่าสุดนี่ปล่อยคลิปออกมาเนี่ยโอ้โหไปตอบโต้สื่อซะอย่างนั้นสำหรับมาคัสเดอะเมาแรชฟอร์ดนั่นเองนะจ๊ะเอ้าคู่นี้เนี่ยซิตี้บังคับชนะห่าง2ประตูว่าแกพวกแกเดี๋ยวจะโอเค
Okay.
50% อยากโอเค 100% ฟินเฟอร์ต้องยิงห่าง3ลูก
Okay.
ซึ่งดูแบบเนี้ยเฮ้ยเวอร์ไปว่าทำไมโอ้โหเป็นต่ออะไรขนาดนี้นะแต่จะดำบอกกันนะยูไนเต็ดสู้ซิตี้ไม่ได้ถ้าเล่นได้เท่าที่ผ่านมานะโอเคละไอซิตี้ชนะ4นัดแพ้1นัดที่ผ่านมาเนี่ยมันจะฟังดูดีนะแต่เกมในถ้าใครดูก็จะเห็นว่าโอ้โหมันไม่ได้มีรูปแบบอะไรสเปซสปาไปหมดเจอซิตี้ทีมระบบดีเคลื่อนที่ดีเนี่ย press ยังไงก็ไล่ไม่จนดูแล้ววันนี้ซิตี้ยิงยูไนเต็ดกระจายแน่จะดำมองว่าเผลอๆนะ 3-4 ลูกอาจจะมีด้วยซ้ำถ้าซิตี้ไม่ผ่อนเพราะฉะนั้นวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะติดตามมาได้ทุกช่องทางฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube OKJdum subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็ TikTok ฝากด้วยแล้วกันเจ๊ดำ Official นะแล้วก็ล่าสุด Instagram นะจ๊ะ IG ของเราฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับเจ๊ดำ _official นั่นเองก็ไปกด follow กันได้นะอีไหหลอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลทุกวัน
Okay.
OKJdum มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเว้ย